กี้ญี่ปุ่นงานนะคะจาก ญี่ปุ่นไปลิงนั่นเอง ไปลิงรออยู่เลยพี่เน็กยังอยู่ไหมพี่เน็กยังอยู่ไหมนะคะงานตัวนี้เป็นงานกางเกงกระเป๋าข้างคาโก้ชื่อรายการเขาจะเป็นประมาณนี้นะคะแต่ว่างานด้านในหนูบอกเลยคล้ายๆตัว 407 ใครที่รองาน 407 อยู่หรือว่าจองรอบก่อนไม่ทัน FJ 64 ก็ไม่ทันพี่ลองดูงานรีวิวตัวนี้ก่อนเลยนะคะเป็นงานมีกางเกงช่างผ้าโพลีแบบนี้กระเป๋าข้างเท่ๆเลยนะคะแล้วก็มีเป็นแนวแบบคาโก้อุ๊ยของอะไรอะตัวนั้น ยูนิโคจ้า
ขออนุญาตแป๊บนึงเที่ยงนี้กินอะไรดีคะน้องพลอย
อุ้ยแรงมากถามหาของกินแล้ว
มันมีส้มตำแล้ว
ส้มตำแล้วหนึ่ง
ไก่ย่างแล้วหนึ่ง
นะ วันไหนงานเยอะนะโกดังเนี้ยชอบกินส้มตำกันนะเป็นงานแบบว่าที่ต้องแบบของมันต้องมีในเวลางานเยอะๆอ่ะดูรีวิวไปเพลินๆก่อนลูกค้าโทนสีกางเกงช่างอ่ะเขาก็จะออกประมาณนี้นะใครที่ดูหรือว่าเล็ง
ส้มตำเหรอ
FJ 64 ไว้ คุณอินกระเถิบมาทางนี้หน่อย คุณอินกระเถิบมาทางนี้หน่อย ใหม่ไปห้อยเลยแหละ นี่ กางเกงช่าง ใหม่ป้ายห้อยเลยลูกค้าผ้าโพลีเขาจะเป็นเนื้อผ้าประมาณนี้นะคะผ้าโพลีเขาจะเป็นเนื้อผ้าประมาณนี้บางตัวก็คือไม่มีกระเป๋าข้างนะคะเป็นทรงแบบกางเกงช่างคาโก้เนาะแล้วบางอันนี้เขาจะเป็นคล้ายๆเหมือนงานชุดหมีอ่ะนะ เหมือนเป็นเซตมากอะพวกชุดหมีอะไรอย่างเงี้ยลูกค้านะคะสีก็ประมาณนี้โทนนี้หมดเลยใครที่เคยเปิด FJ 64 ใครเคยเปิด 407A นะประมาณนี้เลยลูกค้าขานะคะเน้นงานทรงช่างใส่ทำงานและงานมังกี้อ่ะชอบอย่างหนึ่ง งานมังกี้นี่ให้เต็ม10เลยเพราะว่าไซส์ลูกค้าจ๋า งานมังกี้ลูกค้าลองดูหน้ากล้องได้เลยไซส์เป็นไซส์ที่กำลังดีไซส์ปกติงานญี่ปุ่นลูกค้าจะกลัวว่าไซส์เล็กแต่ถ้าเป็นงานมังกี้ปุ๊บไซส์คือเอวเนี่ยประมาณ34ลูกค้า34 36คือมีมา34 36 38ไปลุ้นได้เลยในงานมังกี้ตัวนี้นะคะลูกค้าแล้วก็ไม่ได้ติดงานแบบ oversize แบบ2คนใส่ได้ มันเก๋ตรงนี้ลูกค้า นะคะงานออกคล้ายๆ407กับ FJ 64เลยเหมือนที่แอดมินพลอยบอกเอามาเปิดรีวิววันนี้เพื่อให้ลูกค้าได้เห็นตัวอย่างงานนะว่างานด้านในประมาณไหนแล้วก็มังกี้ข้อดีอย่างหนึ่งนะในเรื่องของไซส์แล้วก็คือจะเป็นเรื่องของผ้าสะอาดความสะอาดคือเต็ม10ลูกค้างานมังกี้นะคะผ้าค่อนข้างสะอาดนะรุ่นนี้อาจจะมีให้ลุ้นแบบว่าเวทปอยเนาะแอดพิงเนาะมีเวทปอยออกนะคะแต่อาจจะไม่ได้เยอะส่วนใหญ่จะเป็นทรงช่าง นะคะส่วนใหญ่จะเป็นทรงช่างเลย ออก นึกไม่ออกอ่ะเดี๋ยวพิมพ์ตามไปได้ไหม ลองดูไซส์ได้ลองดูไซส์ได้นะคะเดี๋ยวให้น้องแงะป้ายให้ดูไซส์ก็ได้ลูกค้าไซส์คุณผู้ชายตัวนี้ไม่ค่อยติดไซส์เล็กเนาะแบบว่าเอว28 30อะไรอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยออกส่วนใหญ่คือออกเอว30 up นะจากที่เห็นหน้ากระสอบนะคะลูกค้ามีทั้งเอวบางตัวเป็นเอว smock ด้วยเอว smock เอวยังยืดแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นเอวตะขอนะคะกระเป๋าข้างมีออกเยอะนะกระเป๋าข้างแต่ว่าจะไม่ใช่งานกระเป๋าข้างล้วนนะคะลูกค้าราคาก็ปักหมุดมาเรียบร้อยตัวนี้ P9 100 กิโลเป็นงานญี่ปุ่นเกรดสวยป้ายมังกี้นะคะราคาเพียงแค่ 5,500 บาทรีวิวลดเพิ่ม500ใครจะรับรีวิว CF มาได้เลย เหลือ5ถ้วนเหลือ5ถ้วน ราคา 5,000 ถ้วนแค่เฉพาะลูกรีวิวหน้าไลฟ์นะคะลูกค้าขาลูกใหม่ได้ราคา 5,500 บาทนะจำนวนตัวประมาณเท่าไหร่คะมินจ๋าตัวนี้ก็คร่าวๆนะอยู่ที่ประมาณ180เนาะ180ไม่เกิน200ตัวประมาณนี้นะคะไม่เกิน200ตัวประมาณนี้มีทั้งผ้าโพลีปนกับคอตตอนนะลูกค้าเนาะน้องเห็นมีบางตัวเหมือนเป็นเวทปอยต์นะติดมาด้วยทรงแบบนั้นเลยกางเกงช่างเนี่ยลูกค้าลองดูทรงได้นะ เอวประมาณนี้ขา ไม่ใช่ขาม้านะลูกค้าขาจะเป็นขาแบบทรงทำงานเนาะขาแบบกระบอกกลางกระบอกเล็กประมาณนี้เข้ารูปเข้าทรงนะคะงานใหม่ป้ายห้อยผ้าใหม่ออกเยอะงานมังกี้ผ้าค่อนข้างสะอาดแล้วเขาจะมีทรงแบบชุดหมีอ่ะทรงชุดหมีอย่างเงี้ยจริงๆขายเป็นงานแฟชั่นได้เลยนะ มันแปลกแล้วมันหายากโคตรเท่เลยสายแฟชั่นเอาไป adapt ได้เลยอ่ะ เป็นผู้ชายตัวใหญ่อะค่ะมันต้องกอง ประมาณไม่เกิน200ตัวคุณพี่ตัวนี้มันจะอยู่ประมาณ180นะคะ180ถึง200ไม่เกินนี้นะคุณพี่จ๋า 5,500 บาทสีก็จะเป็นโทนนี้เลยกางเกงช่างที่แท้จริงน้ำเงินกรมนะคะน้ำตาลครีมอย่างเงี้ยดำนะคะนะสีจะโทนประมาณนี้เลยใส่ทำงานช่างได้นะคะหรือว่าบางตัวเป็นงานแบบขายเป็นงานคาโก้กระเป๋าข้างก็ได้ลูกค้าตัวไหนที่เป็นกระเป๋าข้างลูกค้าก็อัพทำราคาได้อีกนะคะอุ้ยเท่นะ จริงๆผ้าล่มเนี่ยเหมือน feel งานเดินป่าด้วยซ้ำงานต่อขา งานต่อขางานกระเป๋าข้างเนี่ยลูกค้าขายดีนะคะอันนี้ก็มาเปิดรีวิวแล้วนะลูกค้า P9 ที่รอกันมาอย่างเนิ่นนานนะคะงานจริงๆงานก็สวยนะโอเคเลย 5,500 บาทค่ะพี่ผ้าใหม่เยอะ มังกี้นะผ้าสะอาดลูกค้าที่เคยเปิดงานมังกี้ต้องรู้อยู่แล้วมังกี้ข้อดีเลยคือผ้าสะอาด2คือไซส์ติดไซส์ใหญ่เยอะใหญ่ไม่ได้ใหญ่แบบ oversize งาน US นะคุณพี่จ๋า งานใหญ่แบบขายดีอ่ะไซส์คุณผู้ชายเอวแบบว่า มีแล้วแป๊บซี่มีแล้ว นะคะ ใหญ่แปลว่าขายดีอ่ะพี่เอวมัน30ขึ้นอ่ะเนี่ย34 36ขายดีนะ ขายดีแบบออกต่างจังหวัดอ่ะบ้านหนูขายดีนะไซส์ประมาณแบบขยับมาฝั่งนี้หน่อยเหมือนมันออกกล้องไปมันเลยกล้องโอเค เฟอร์เทียมเข้าไหมเฟอร์เทียมเข้ามาแล้วหมดจองหมดเรียบร้อยค่ะพี่นะคะต้องรอรอบใหม่ประมาณเดือนกุมภานะถ้าเป็นเฟอร์เทียมของ KWE นะคะประมาณนี้สวยลูกค้าไซส์โอเคเลยกระเป๋าข้างก็ออกประมาณนึงนะคะกระเป๋าข้างออกประมาณนึงเลยนะออกหลายตัวเลยนะโชว์กันนะติดๆกันเลยนะคะ ใครอยากสอบถามงานไหนสอบถามมาได้เลยหน้าไลฟ์นะคะเดี๋ยวจบงานช่างมีงานหมวกต่องานหมวกอันนี้ก็รอรีวิวกันมาหลายคนน่ะหนูบอกเลยนะคะคนท่านเนี้ยทุกวันนี้ที่ขายอยู่นะจะส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าประจำที่เคยรับแล้วติดใจแล้วมาเอาอีกนะคะแล้วก็พ่อค้าส่งลงเกลือเนาะงานหมวกตัวนี้ก็ใครทันดูรีวิวถือว่าโชคดีมากวันนี้น้องชิงมาเปิดรีวิวก่อนไม่ได้มีเยอะนะงานหมวกเพราะฉะนั้นลูกค้าขาใครยังไม่ได้แชร์กดแชร์เลยเปิดการมองเห็นนะถ้าต้องการ CF ลูกรีวิวจะได้ CF ติดนะคะมีเพื่อนมีพี่ขายงานหมวกอยู่เล่นงานหมวกอยู่แท็กมาดูได้เลยแท็กมาดูแท็กเข้ามาชมไลฟ์สดได้เลยค่ะแชร์ไลฟ์ได้เลยนะคะตัวนี้ก็นะคะรหัส P9 ที่โชว์อยู่กางเกงขายาวกระเป๋าข้างของคุณผู้ชายนะทรงช่างเวทปอยคาโก้มีติดนะคะเนี่ยผ้าคอตตอนนะลูกค้าเป็นแบบคาโก้ ตอนนี้คาโก้ก็ขายดีนะคาโก้ก็มาฮิตติดตลาดนะคะลูกค้า สวยๆนะรีวิวใครจะรับได้ลดเพิ่ม500นะเนี่ยคาโก้ ปกติคาโก้ยกกระสอบกันหลักหมื่นนะคะลูกค้าคาโก้ญี่ปุ่นยกกระสอบกันหลักหมื่นนะแม่นะ นะคะตัวนี้ก็ราคาเพียงแค่ 5,500 บาทนะคะลูกค้าขาไม่ทัน KWE ไม่ทันงาน FJ ตอนนี้ของหมดเกลี้ยงเลยเนาะ64 กับ 407 หมดเกลี้ยง นะคะแวะมาดูป้ายนี้ลูกค้าขามีของพร้อมส่งแต่ก็มีไม่ได้เยอะนะ P9 นะคะไม่ได้มีเยอะนะคะลูกค้าถ้าเห็นรีวิวแล้วต้องรีบเลยนะคะทักแชท Facebook สบายออเดอร์ได้เลยหรือว่าจะเป็น Line Official สบายแอดสบายออเดอร์ได้เช่นเดียวกัน2ช่องทางเลยลูกค้าพรุ่งนี้มีอุ้ยเนี่ยสไตล์แบบเนี่ยเห็นไหม เวทปอย cotton ของดิกกี้จ้ะนะคะดิกกี้ออกหนึ่งนะคะดิกกี้ออกหนึ่งส่วนใหญ่มันจะเป็นทรงช่างอะเนาะคุณพี่ให้ดูขอบนะให้ดูขอบดูอะไรนะคุณพี่จ๋าอันนี้เขาเย็บเอวเข้านะเอาออกได้อีกนี่ไซส์32บอกแล้วงานมังกี้อ่ะไซส์ดีอันนี้ก็ไซส์ขายดีนะ32นี่วัยรุ่นได้เลยไซส์32นี่วัยรุ่นได้เลยเอวแบบ30 up 32 34 36อ่ะเชื่อหนูสิกางเกงไซส์เนี้ยขายดีคุณผู้ชายบ้านเราอ่ะไซส์เนี้ยเยอะนะคุณพี่ค่ะใครถูกใจก็ตามไป CF เลยรีวิวลดเพิ่ม500หรือจะเอาลูกใหม่ได้เลยค่ะพี่แคปไลฟ์สดหรือยัง แคปไลฟ์สดให้ติดนะคะคุณพี่ขาคอมเมนต์นะจะได้เห็นรหัสเนาะน้องแอดมินจะได้แจ้งข้อมูลได้ถูกต้องนะคะลูกค้าขานะ กางเกงทำงานชายตอนนี้ก็แทบจะหมดเนาะ หมดหลายตัวเลยกางเกงทำงานชายนะนอกจากตัวเนี้ยก็จะมีเป็นงานสแล็กนะคุณพี่จ๋าสแล็กชายญี่ปุ่น เหลือน้อย FJ 51ก็ใกล้แล้ว FJ 51แล้วก็ KWE 402 สแล็กชายสีเข้มนะคะตู้เพิ่งมาเมื่อเช้านี้เนาะตู้เพิ่งมาใหม่เมื่อเช้านี้ใครทันดูบ้างตู้ KWE ตู้5ต้องบอกแบบนี้เป็นรายการที่ พวกกางเกงอะไรอะกางเกงกีฬากางเกงผู้ชายเสื้อยืดผู้ชายที่จองกันไว้เมื่อช่วงประมาณอาทิตย์ก่อนเนาะอาทิตย์ก่อน2อาทิตย์ก่อนนะลูกค้าตอนนี้ก็มาถึงครบเรียบร้อยนะคะใครที่จองทันรอบนู้นเลยล่าสุดนะคะก็เดี๋ยวทยอยจัดส่งสินค้าวันพรุ่งนี้เลยนะคะฝากไว้อีกหนึ่งรอบลูกค้าที่โชว์อยู่นี้จะเป็นงาน MK Monkey งานจากญี่ปุ่นนะเนี่ยใหม่แพ็คถุงเยอะมาก ให้ดูเลยลูกค้าใหม่แพ็คถุงไซส์ดีมาก สีก็สวยผ้าใหม่ตำหนิน้อยนะคะตำหนิเลอะเปื้อนนะคะน้องตีให้ประมาณแค่ไม่เกิน 15% หรอกแต่จริงไม่ถึงนะคุณพี่คะ ใหม่แพ็คถุงเลยรีวิวยังว่างลดเพิ่มให้อีก500 บาทสำหรับใครที่จะ CF รีวิวนะคะอ่ะเดี๋ยวเคลียร์พื้นที่เลย